สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนและสวัสดีผู้ปกครองที่ได้ดูแลนักเรียนเป็นอย่างดีนะครับนะ ก็เจอกับครูมะอีกครั้งหนึ่งนะครับกับรายวิชาคณิตศาสตร์นะกับชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะครับนะ ก็ในวันนี้ครูมะก็จะสอนเกี่ยวกับอะไรครับเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาการสร้างโจทย์ปัญหานั่นเองนะครับนะ การสร้างโจทย์ปัญหานั้นยังไงครับโดยที่นักเรียนนะสามารถที่จะสร้างโจทย์ปัญหาด้วยตัวเองโดยที่ ครูจะให้ รูปภาพแล้วก็นักเรียนนะตั้งโจทย์ปัญหาด้วยตัวเองนะครับยกตัวอย่างอันนี้ครู สร้างโจทย์ปัญหาของครูด้วยตัวเองนะครับนะโดยที่ครูเอารูปภาพในแบบฝึกหัดของนักเรียนนะครับฉะนั้นนักเรียนดูของครูปุ๊บนะครับนะอ่านักเรียนไปทำแบบอื่นได้นะครับแต่ตอนนี้ครูเอาแค่สอง สองดอกเท่านั้นนะครับนะสองดอกไม้เท่านั้นนะครับสองชนิดเท่านั้นฉะนั้นมันยังเหลืออีกนะครับนักเรียนสามารถที่จะไปทำ อ่าดอกไม้ชนิดอื่นก็ได้ครับนะครับ อ่า อ่าเดี๋ยวอ่าตอนนี้ครูมะสร้างโจทย์ปัญหาอะไรเป็นเสร็จสิ้นเรียบร้อยไปแล้วนะครับอ่าตัวอย่างของครูมะนั้นก็คือครูมะจะบอกว่าครูมะซื้อดอกชบากระเช้าละสองร้อยบาทและซื้อดอกดาวเรืองช่อละ อ่า หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครูมะ อ่าซื้อดอกไม้หมดไปกี่บาทนะครับนะครูมะซื้อดอกไม้อ่ะ สองชนิดนี้ อ่าหมดไปกี่บาทอันนี้คือการ สร้างโจทย์ปัญหาในลักษณะ ง่ายๆนะครับในลักษณะง่ายๆนะครับไม่ยากไม่ซับซ้อนอะไรมากมายนะครับนะอันนี้ในลักษณะง่ายนักเรียนก็สามารถที่จะทำได้ ฉะนั้น โจทย์เขาถามว่าอะไรโจทย์เขาถามว่าครูมะซื้อดอกไม้ หมดไปกี่บาท ฉะนั้นเนี่ยครูมะ ซื้อ ดอกไม้หมดไปกี่บาทครับอ่าใช่ไหมที่เขาอยากจะรู้ใช่ไหมอ่า แต่สิ่งที่โจทย์เขาบอกนั้นก็คือครูมะซื้อดอกชบากระเช้าละกี่บาทครับสองร้อยบาทใช่ไหมอ่าซื้อหนึ่งกระเช้านะครับนะจำนวนเงินก็สองร้อยบาทนะครับและได้ซื้ออะไรครับนะและก็ได้ซื้ออ่าดอกดาวเรืองนะหนึ่งช่อนะช่อละก็ตกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับนะฉะนั้นนะไหนครับหนึ่งร้อยหกสิบบาทนี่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  สังเกตไหมในในรูปภาพนะครับก็จะมีราคา นะ ของแต่ละชนิดเลยนะครับนะดอกชบาก็สองร้อยบาทครูก็เอาลงดอกชบาสองร้อยบาทนะส่วนดอกดาวเรืองหนึ่งร้อยหกสิบบาทครูก็เอามาลงหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะก็ราคาเขาได้ติดเอาไว้แล้วนะครับครูก็จะไม่ปรับเปลี่ยนนะครับนะนักเรียนอาจจะไปเอาดอกมะลิดอกอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ไปเอาราคาในรูปภาพที่นักเรียนได้เห็นนะครับ โอเค ฉะนั้นนะ คำว่าทั้งหมดนะครับนะหมดไป หมดไปกี่บาทใช่ไหมอ่าฉะนั้นนะ อ่าครูมะก็ ซื้ออ่าเท่านู้เท่านี้เท่านั้นใช่ไหมอ่าซื้อดอกนี้สองร้อยบาทแล้วก็มันก็ต้องนำไปรวมนะครับนะนำไปรวมกับอะไรครับนำไปรวมกับ ดอกดาวเรืองนะครับหนึ่งร้อยหกสิบบาทฉะนั้นโจทย์ก็ต้องเป็นแบบนี้ สองร้อยนำไปบวก นะสองร้อยนำไปบวกกับหนึ่งร้อยหกสิบนะ เขาอยากจะรู้ว่าเขาอยากจะรู้อะไรครับ เขาอยากจะรู้ว่าครูมะหมดไปกี่บาทนะครับครูมะหมดไปกี่บาทฉะนั้นน่ะสิ่งเหล่านี้เราก็ต้องนำสอง สองอะไรครับ สองจำนวนมารวมกันนะครับสองจำนวนมารวมกันว่าครูมะหมดไปกี่บาทตังในวันนี้ครูมะหมดไปกี่บาทฉะนั้นเราก็มานำไปบวกสองร้อย อ่านำสองร้อยไปบวกกับหนึ่งร้อยหกสิบนะครับศูนย์บวกกับศูนย์ได้เท่าไหร่ครับศูนย์บวกกับศูนย์ก็ได้ศูนย์ ศูนย์บวกกับหกได้หก สองบวกกับหนึ่งได้สามแสดงว่า ครูมะ อ่าหมดเงินไปกี่บาทครับ ใช่ครับสามร้อยหกสิบบาทนั่นเองง่ายไหมครับนะเดี๋ยวนักเรียนสร้างโจทย์ด้วยตัวเองแล้วก็สร้างโจทย์เสร็จแล้วนะครับอย่าลืมนะอย่าลืมอะไรครับนะอย่าลืมมาเขียนว่านักเรียนสร้างโจทย์แล้วนักเรียนอ่า โจทย์มันจะมี ในในโจทย์มันจะมีโจทย์คำถามกับโจทย์ที่เขาบอกนะครับด้านบนนี้ของครูมาก็จะเป็นโจทย์โจทย์อะไรครับ นะ จุดถามนะครับนะจุดถาม เนี่ยจุดถาม ส่วนด้านล่างเนี่ยยาวๆเนี่ยสองร้อยบาทนี่คือโจทย์เขาบอกนะครับว่าครูมะซื้ออะไรไปบ้างนะครับเรามาทำการรวมว่าทำการลบอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ต้องให้มันสอดคล้องกับโจทย์นะครับอันนี้ โจทย์เขาให้ในการ บวกในการรวมกันนะครับนะเอามารวมกันว่าครูมะหมดไปกี่บาทนะครับอ่า ก็ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจในวันนี้ครับเดี๋ยวครูมะก็จะให้นักเรียนไปฝึกทำแบบฝึกหัดนะครับนะ โอเค อ่ะ ให้นักเรียนเปิดหน้าที่หน้าที่อะไรครับนะ อ่า ฉะนั้นโจทย์ปัญหานะครับอ่าเรามาดูก่อนมาดูมาดูในแบบฝึกหัดก่อนนะครับนะ
โต
โจทย์ปัญหาอ่าด้านบนเนี่ยด้านบนเนี่ยนักเรียนต้องสร้างโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการบวกนะครับแล้วก็เขียนประโยคสัญลักษณ์พร้อมคำตอบไปเลยนะครับส่วนด้านล่างเนี่ยนี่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 
อือ
โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการลบนะครับนะโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการลบนักเรียนก็สร้างโจทย์ปัญหาอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับแล้วก็ นะ
เปีย
ไม่ต้องวาง อ่า ไม่ต้องไม่ไม่ต้องมาแยกก็ได้ว่าโจทย์ถามอะไรโจทย์บอกอะไรนะถ้าไม่พอนะครับไม่ต้องไม่ต้องทำก็ได้แต่ถ้าพอก็ทำก็ได้นะครับอ่าตรงนี้ครูไม่บังคับนะครับ แล้วก็นักเรียนก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ก็วางตัวเลขให้ถูกต้องนะครับแล้วก็วางคำตอบให้ถูกต้องนะครับ หน้าที่แปดสิบ เก้านะครับโอโอเคสัปดาห์นี้หวังว่าครูอยากจะให้จบนะในเรื่อง การบวกการลบนะครับนะต่อไปหน้าที่เก้าสิบ นะครับสองหน้าเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับอ่าสำหรับวันนี้ ครูก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีสวัสดีครับขอบคุณมากครับ